Morning ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะจะพา ออกกำลังกายบนเตียงนอนกันนะจ๊ะ ง่ายๆ มาเดี๋ยวเอาท่าที่แบบว่าสามารถทำเองได้กันทุกคน ที่บ้านเลยนะจ๊ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ จัดเตียงนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ ท่าแรกนะคะ เราจะนอนลงก่อน วันนี้เราจะเน้นท่าเกี่ยวกับ การโยคะเพื่อให้ขาเรียวนะคะ นอนลงค่ะ ตอนเช้าไม่ต้องรีบนะคะ ให้ร่างกายปรับตัวนิดนึงนะคะ เราจะอาขาซ้ายยกขึ้นมา ปลายเท้าขวากระดกหาลำตัวตลอดเวลานะคะ มือประสานกันที่หน้าขานะคะ ค่อยๆดึงขามาหาอกช้าๆนะคะ ตอนเช้าไม่ต้องรีบนะคะ ค้างไว้ที่ห้ารอบลมหายใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายมือออกค่ะ เอามือออก เอามือมาสอดที่ใต้ข้อพับขาค่ะ หายใจเข้าและยืดขาขึ้นตรง ขึ้นหาเพดานค่ะ พ้อยปลายเท้านะคะ ถ้าไหวเดินมือขึ้นไปปรับให้ได้สูงที่สุดแล้วค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่ะ และค่อยๆโน้มขาเข้าหาใบหน้านะคะ ในท่าที่สามนะคะ ให้รู้สึกว่าตึงหน้าขานะคะ ขายังคงแนบอยู่กับเตียงนะคะ พอยปลายเท้าขึ้นไปนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอื้อมมือข้างซ้ายนะคะ ขึ้นไปเกี่ยวไว้ที่หัวแม่โป้งนะคะ ถ้าไม่ถึงเอาผ้าคล้องไว้ก็ได้นะคะ เกี่ยวไว้นะคะ วางมือขวาลงไปสบายๆ หายใจออกค่อยๆ เอาขาออกไป ช้าๆ ให้ อีกด้านหนึ่งยังคงติดกับเตียงอยู่นะคะ ก้นไม่ลอยนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลาย เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กอดเข่าขวาเข้าหาอกค่ะ มือประสานไว้ หายใจออกแล้วดึงเข่าเข้าหาอกนะคะ อย่าลืมกระดกปลายเท้าซ้ายไว้ตลอดเวลานะคะ สอง สาม สี่ ห้า คลายมือค่ะ เอามือ ข้างใต้ข้อพับค่ะ ยกปลายเท้าขึ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเอามือไต่ขึ้นไปนะคะ เท่าที่ไหวนะคะ ยืดขาตึงนะคะ นับหนึ่ง ก้นไม่ลอยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวหัวแม่โป้ไว้ค่ะ มือซ้ายวางลง เปิดขาขวาออกไปช้าๆ นับหนึ่ง สังเกตสะโพกไม่ลอยนะคะ ก้นติดอยู่ที่เตียงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกคลายขาลงช้าๆนะคะ ชันเข่าขึ้นนะคะ และสะบัดสะบัดเท้าเล็กน้อยนะคะ ให้รู้สึกหายเหนื่อยนะคะ นี้เราก็สามารถฝึกโยคะบนเตียงได้แล้วนะคะ เป็นโยคะสำหรับให้น่องเรียวนะคะ หวังว่าสาวๆจะได้ลองฝึกกันนะคะ
รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครด้วยนะคะ เวลามีแจ้งเตือนเราจะได้รู้ว่า จอยลงคลิปใหม่คุณจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาฝากบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ